อ่ะตอนนี้เรามีอยู่หน่อยนึง วิธีการบินคือ วู วู วูกด spacebar ทีเดียว กด spacebar ค้าง เย้ทุกคนเราบินได้แล้ว เอ้ามันไม่บินค้างเหรอ งี้เหรอ ผมต้องกด spacebar งี้เหรอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft All in One Block กันต่อนะครับ วันนี้ผมว่าผมอยากบินได้ ทุกคนผมอยากเห็นตัวผมบินได้นะเรามีเขามีแต่เราจะเห็นคนไทยบินได้ นี่ผมจะเห็นตัวผมบินได้ ที่ผมอยากบินได้ก็คือ ผมอยากไปบินเล่นใน Nether ใช่ฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเดินแล้วรู้สึก มันไม่ มันจำกัดเวลามันมีน้อยอะเนาะ โอเค ใน mod เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Jetpack ซึ่งวิธีการ craft ก็เหมือนจะยุ่งยาก แต่ก็เนี่ย tin ingot แล้วก็ steel ingot วิธีที่หาง่ายที่สุดอะผมว่าวิธีการใช้เตา blast furnace เพราะว่าเนี่ยเราคงไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะที่มันง่ายกว่านี้ เนี่ย ซึ่งไอ้ blast furnace เนี่ยก็เป็นเตาอันใหญ่นะ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ส่วนอันนี้แผ่น basic control circuit ก็ ใช้เครื่องอันนี้ก็ craft ไม่น่ายากอะไรนะ
Okay.
ออสเมียมเราก็เหมือนจะมีแร่นี้อยู่เนี่ยนะดูแล้วน่าจะง่ายๆ โอเค ทุกคน ผมจะลอง craft ดู นะ เราไปทำสิ่งที่เรียกว่าเตา blast furnace ก่อน ซึ่งมันมีเตาอะไรบ้าง blast นี่ มี blast brick ซึ่ง ไอเตา blast furnace อันใหญ่นั้นนะเราจะต้องใช้ blast brick ในการ craft ซึ่งนี่วิธีการ craft ก็ ไอ nether brick เรามีอยู่แล้วล่ะ เราอยู่ขั้น nether ส่วนไอ magma block เนี่ย ผมมีไหม มีแค่นี้ อ้าวมี quest ด้วย อ่ะ รับ quest หน่อยสิ อ่ะ โอเค เราลองมา craft เป็นบล็อก บล็อกหนึ่งบล็อก เราคืนได้ไหม ไม่ได้ เอามาอีกสักเอามาสักสองก้อนก่อนแล้วกัน ขั้นต่อไปคือ brick ใช่ไหมไม่เป็นไร เรามี brick เยอะแยะนะ
Okay.
นี่เรามี clay สิ่งที่เรียกว่า clay อ้าว มันเป็นบล็อกไปแล้วอ่ะ ย่อยได้ไหม ต้องทุบเอาเหรอ ไม่เป็นไร craft ใหม่ได้ ใช้น้ำ กับใช้ดิน ครับรวมกันแบบนี้
Nope.
อ่ะ ไม่ใช่ แบบนี้ โอเค โอ้โห เยอะ เยอะเกินไป เยอะเกินไป มันเยอะเกินนะ ฝากไว้ก่อน ไปเผาสัก4 stack ซึ่งมันใช้ไม่เยอะหรอกทุกคน เรามีเตาเผาอันรวดเร็วทันใจใส่ไปเลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก คิดดูเร็วไม่เร็วอะ hopper ใส่ไม่ทัน ครับ hopper ดูไม่ทัน เราลองยัดตรงนี้ดิมึง โอ้อันนี้ไวกว่า โอเค เราต้องช่วย hopper ในการยัดของลงไป ดูดิ ดูดิ เตาเผาแม่งเผาเร็วกว่า เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย อ่ะ ช่างเรื่องเตาเผาไปก่อน เรารอ brick อันนี้ อ่ะ แล้วเราก็ต้องใช้ Nether brick ด้วย ซึ่งเรามี อ่ะฮะ มันยังไม่ได้ นี่เราเอา netherrack ไปเผา ขอขั้นก่อน ขอแซงคิว โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเค รอ brick สัก stack หนึ่ง รอไปก่อน แป๊บหนึ่งทุกคน แป๊บเดียว มันเร็วมาก ไม่ต้องห่วง นะ สัก 32 อ่ะ โอเค เอามาก่อน วิธีการครับ อันนี้ก็คือกดบวกไว้ ซึ่งพอไหม เตาเผานี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมขอวางข้างหลังนี้แล้วกัน ว่ามันวาง โห 1 2 3 4 5 6 มันต้องวาง3 คูณ 3ป่ะ
Nope.
ไม่ใช่เตานี้ เตานี้ แล้ว โอ้แมกมาเราหมดอ่ะ แย่แล้วป่ะ มาก่อน โอ้โห เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่พอว่ะ ทุกคน เราไม่มีแมกมา โอเค ผมจะเข้า Nether อีกครั้งแล้วกัน ในฝากไว้ที่นี่ก่อน เราจะเข้า Nether เพื่อไปหา magma cream โอเค ผมว่านะ ก่อนที่ผมจะเข้าไป ผมขอเตรียมบล็อกไปก่อน บล็อก Nether นี่แหละ stack เดียวแหละ พอละ
Nope.
เออจะเปิดประตูประตูอ่ะ เข้าไป เราจะไปหาแมกมากันนะ โอเคยัง lag เหมือนเดิมเฮ้ยทุกคนสังเกตเห็นเวลาตรงนี้ไหม29 5 30 นาทีเหรออ๋อมันเพิ่มมาเหรอ อ๋อเหรอ แล้วอยู่ข้างนอกนานๆ ในนี้เพิ่มไป30เลยเหรอ เฮ้ย เราเห็นแมกมาแล้วคน ผมอยากลงไปข้างล่าง โดยการผมไปเอาบล็อกมาเยอะๆดีกว่า เอาบล็อกหินดีกว่าทุกคน ไอ้บล็อก netherrack นี่มันแตกสลายได้ง่ายมาก ผมรู้แหละว่าในนั้นมันมี 30 นาที ซึ่งครึ่งชั่วโมงนี้ ผมสามารถเดินผจญภัยทันเวลาไหมวะ ใดๆก็คือเราหาแมกมาก่อนนะ เอาหลักๆของเราก่อน ซึ่งหาทางลงก็ ไม่เป็นไร มอเนี่ยตรงนี้หวัดเสียววะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มอนี่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งทุกคน มันต่อบล็อกแบบนี้ได้ เนี่ยลอยๆแบบนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะมีกรอบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนตัววงเล็บอะ
Okay.
เห็นไหมปุ๊บ แล้วก็วางไง ผมขอเวลาในการต่อบล็อกตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคเวลาเรายังเหลือเราหาแมกมานี่ไง นี่แหละสิ่งที่เราต้องการทุกคน ขุดเยอะๆเอาไปเยอะๆผมขอเวลาขุดแมกมาแป๊บนึง
5 minutes later.
โอเคทุกคนผมมีแมกมาเยอะมากเราไปขุดจากใน Nether มานะโอเคเราก็มา craft กันต่อแล้วกันในช่วงนี้นะ เรามี brick อยู่ไหนเอ่ยเรามี brick แล้วผมก็มีไอ้นี่ด้วย netherrack เราเผาต่อไปเรามา craft สิ่งที่เรียกว่า blast brick กันต่อ เอามา1 2 3 4เอามาเยอะๆก่อนไม่รู้ละมันใช้เท่าไหร่อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเคยเล่นอ่ะมัน3 คูณ 3อ่ะ แบบนี้นี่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 อุ๊บอุ๊บอุ๊บ แล้ววิธีการใช้คือ ให้เราเอาค้อน hammer ของ mod อ่ะนี่ไง Engineer Hammer น่ะ ไปคลิกขวาที่มันแปะนี่ได้แล้วเป็นไง Really Hot Topic มี quest ด้วยเหรอ ช่างมัน คลิกขวานี่คือเตาอันใหญ่ที่สุด วิธีการที่เราจะหาอะไรนะเอาเหล็กมาเผานะส่วนเชื้อเพลิงก็ไม่รู้แหละเอาเหล็กมาก่อน เรามี เหล็ก อยู่นู่น คลิกขวาปึ๊บ ส่วนเชื้อเพลิงก็อ๋อใช้ถ่านจากไม้ด้วยเหรอ charcoal ถ่าน นานอยู่มั้ง150วิอ่ะ โอ้โห
A few moments later.
มันใช้กี่ก้อน Jetpack 1 2 2ก้อนนะโอเคอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ครับไงโอเคไม่ยาก อันนี้ล่ะ โอเค น่าจะไม่ยากทุกคน นะ เราไปหา craft พวก tin ingot แร่อะไรพวกนี้ก่อนโอเคฝากฐานไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้ฝากไว้ที่นี้หมดเลย นะ เอาแบบรวดเร็ว ผมเคยมา craft แร่แถวๆนี้ซึ่งมันมี tin เราหาคำว่า tin สิ tin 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 นี่ไง osmium ore ด้วยอ่ะเหมือนจะได้ใช้ใช่ไหมต้องเผาเท่านั้นเหรอ ไม่เป็นไรแต่เผาเราก็รวดเร็วนะ มีถ่านแล้วขอแซงคิว แซงคิว แซงคิว อ๋อมันกำลังดูดลง เราก็เก็บออกมาสิ เผาอย่างรวดเร็วเราต่อด้วยอันนี้เลย รอแป๊บหนึ่งโอเคทุกคน มา เราได้แร่มาแล้วกินอาหารแป๊บ เราจะ craft อะไรต่อ สิ่งนี้เราต้องมี เตาเผา2อันเหล็ก4แล้วก็ redstone เมื่อกี้ผมเอา cobblestone ไว้ไหนช่างมัน ก่อน เตาเผา2 1 2โอเค redstone 1 2 3 4เหล็กทำไมในกล่องนี้ไม่มีเหล็กเลยอ่ะ ผมไปเก็บทั้งหมดเลยเหรอจริงๆน่าจะมีไว้สักหน่อยหนึ่งนะ ทำไง ไม่ใช่สิไอแผ่นเนี้ย กดบวกได้ไหมได้โอเค โอเคเราได้เครื่องนี้มาแล้วมันคือ Metallurgic Infuser เหรอใช่ไหมผมออกเสียงถูกไหมช่างมัน นะช่างมันไปก่อนมันใช้ไงมันคือระบบของไฟฟ้านะทุกคน วิธีการหาไฟฟ้าใน map นี้เราใน mod นี้นะ ไม่ใช่ใน map นี้ ใน mod นี้คือผมไม่รู้นะ มีอะไรที่มันเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าไหม generator มีอะไรบ้างไหมเฮ้ยนี่ไงมี thermoelectric generator ซึ่งไอเนี้ยผมเคยเล่นโดยการที่เราไอเครื่องเนี้ยมันจะต้องมีความแข็งไอความแข็งวะน้ำแข็ง มีความเย็นกับความร้อนมาเจอกันแล้วมันจะได้ผลิตไฟฟ้าขึ้นมานะ ซึ่งเราก็ไม่น่าจะทำได้ ไม่รู้สิ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ Nisola Generator อ่ะย้อนกระบวนการมาที่เครื่องนี้อีกแล้ว ซึ่งเครื่องนี้เรายังไม่มีไฟเลย ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ดี อันนี้อะไร heat generator ความร้อนเหรอ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจอะทุกคน มันคือ heat generator คือไฟจากความร้อนงั้นเหรอ มันใช้อะไรบ้างนะ ไหนวะ heat ไอ้ไม้นี่ค้าไงอะไม้อะไรก็ได้เหรอ อ๋อ มันคือน้ำจากเตาอันนี้เหรอ เหรอ แล้วผมจะต้องค้าไปเตานี้จริงๆใช่ไหม มันคืออะไร coke oven เหรอ COKE ป่ะ อ่ะ โค้กไม่น่ายากใช่ไหม sand กับ clay แล้วก็ brick
A few moments later.
เราวางเสร็จเราต้องคลิกขวาที่มัน ปึ้ง เฮ้ย ใช่ด้วย อ่ะ โอเค เราได้เตานี้มาละ ทำไง เราจะเอาโค้กเนี่ย ใช้ยังไง เอาถ่านมาเผา โอเค รอบนี้เป็นถ่านธรรมดา <coughs> ใส่ถ่าน เอาถ่านเผาเชื้อเพลิงไม่ต้องเลยเหรอ โอเค นอนก่อนแล้วกัน เราได้อันนี้มาแล้ว The Upgrade ซึ่งไม่มี เรื่องของ quest ไปก่อน ผมจะไม่สน quest นะ ในคลิปนี้เราทำสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะที่เราจะทำ jetpack เราขาดอะไร เราขาด2อันนี้ ซึ่ง2อันนี้ขาด redstone ขาด redstone redstone มา กดอันนี้ ขาดอันนี้ กดบวก1อัน ขาดไอแผ่นนี้ ซึ่งแผ่นนี้มาจากไอเครื่องนี้ เฮ้ย เครื่องนี้ต้องมีไฟฟ้ามาใช้ พูดถึงไฟฟ้ามันใช้สายได้ tube ได้ไหม เคเบิลนะ เคเบิล มีเคเบิลอะไรบ้างไหม Basic Universal อันนี้น่าจะใช่ โอ้โห ใช้ไอ้อันนี้อีกแล้ว ไม่เป็นไร เรามีเยอะนี่ไง นี่เรามีตั้ง8ก้อนเนี่ย steel ingot เนี่ย เหล็กเหรอ <coughs> กดบวกมา น่าจะใช้ได้ จิ้ม อ๋อ นี่ไง ถ้ามันติดอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้ทุกคน ถ้าเราวางแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันไม่มีการติดกันอ่ะ คือใช้ไม่ได้นะ
Okay.
โอ้โห ทุบแข็งซะด้วย ซึ่งไอ้เครื่องผลิตไฟฟ้า ระหว่างเรารอไอ้โค้กเนี่ยนะ โอเค เราได้น้ำอันนี้มาแล้ว มันคือน้ำอะไรเนี่ย creosote อ่านยากมากเลย oil อ่ะ ช่างมันเถอะ ไอ้นี่มันน่าจะเอาถังน้ำมาตักมันใช่ไหม ทำไมมันดูแบบไม่ขยับเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว เมื่อกี้บั๊กเหรอ หรือมันเผาช้าเฉย อ๋อ ก็คือ เราก็ต้องเอา เอาไปรองี้เหรอ ถังเดียวก่อน คือโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเอาถังไปรอตรงนี้แล้วมันก็จะตักพอไอ้นี่เผาเสร็จปุ๊บน้ำไอ้นี่ก็จะขึ้นแล้วไอ้ถังนี้ก็จะทำหน้าที่ตักน้ำแล้วน้ำนี่ก็จะมารอในช่องนี้อ่ะโอเค ถือว่า เป็นอะไรที่ แปลกประหลาดดี นะ แต่จริงๆไอ้เตาเผาเนี่ยมันมีในชีวิตจริงนะโอเค
Okay.
กดบวกมากด เย่ ใช้ยังไง เตาเผาจากความร้อนฮีทเหรอ ซึ่งความร้อนผมเดาว่าเป็นลาวาไหม ลาวา ลาวา นี่ลาวาโอเค ใส่เข้าไป
Nope.
เฮ้ย อะไร ใส่ อ๋อเดี๋ยวนะ เฮ้ยขึ้นแล้วทุกคน คือไฟฟ้าจากความร้อนงั้นเหรอก็คือเราแค่เอาความร้อนมาวางไว้ข้างๆนี้ก็คือขึ้นเลย น่าสนใจถ้าสมมุติ นะครับสมมุติไอ้เครื่องนี้ออกมาก่อน สมมุติผมวางแม่งทุกด้านเลย ดูดิมันจะขึ้นเร็วไหม มา ตอนนี้ หลอดมันไม่ขึ้นเลยอ่ะใส่ ใส่ ใส่ทุกด้านเฮ้ยขึ้นแล้วเขียวๆหน่อยนึง วางด้านบนด้วยได้ไหม อ๋อมันเป็นไอ้นี่วะ บล็อกเต็มอะไรเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละที่มันวางน้ำได้อะ แต่ที่แน่คือขึ้นแล้วถ้าเราเอามาใส่ในนี้ล่ะ ก็ขึ้นเหมือนกันอ้าวแล้วก็ลด อ๋อ คืออารมณ์เหมือนตรงนี้เป็นแท้งปะ ใส่ลาวาตรงนี้ให้เต็มแท้งและไอเนี้ยก็จะลดลงเพื่อผลิต ไฟฟ้าขึ้นมาแล้วเราก็เอาไฟฟ้าออกไปใช้ นี่เหรอ เรามีไอ้เครื่องนี้ใช่ไหม Metallurgic Infuser เราต้องใช้ Basic Universal Cable อ่ะ
Nope.
เฮ้ไม่ติดไม่ได้เหรอ เดี๋ยว หรือว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตรงนี้คือเนี่ยตรงนี้มีเขียวๆอยู่ ดูแล้วโอ้ยนี่ไงมาแล้ว
Okay.
ไฟฟ้า ขึ้นไหมขึ้น จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค มาตรงนี้ใส่เครื่องนี้ลงไป เฮ้ยนี่ไงเต็มแล้วโอ้มาโคตรเร็วทุกคนเราได้ อยู่ดีๆเราก็มี เครื่องผลิตไฟฟ้า ที่ผมงงที่ผมอึ้งไปไม่ใช่หรอกผมกำลังคิดว่าลาวากับไม้มันใกล้กันเกินไป เดี๋ยวก่อนในตราบใดที่มันยังไม่ไหม้ช่างมันก่อนเรามาเอาเครื่องอันนี้ก่อน
Okay.
เครื่องนี้คือเครื่องที่มันจะชาร์จ jetpack ได้ใช่ไหม
Nope.
อือฮึ โอเคเรามาทำสิ่งที่เรียกว่า jetpack กันต่อ GET อือฮึเราขาดอะไรขาดไอแผ่นอันนี้อ๋อไม่ใช่ไอเครื่องนี้มันคือเราจะทำ craft สิ่งนี้ใช่ไหมคืออะไรได้บ้าง redstone กับ ออสเมียมอ่ะโอเค redstone กับออสเมียมเรามีโอเค ใส่ redstone อ่ะ อ๋อมาดูดเดี๋ยวเยอะไป มันจะเต็มหลอดเลยเหรอ เมื่อกี้มันใช้เต็มหลอดไหม เนี่ย โอ้เต็มเลยเหรอ ออสเมียม เราเอาออสเมียมใส่ลงไปก่อน อ๋อมันก็โหลดนี่ ไอ้น้ำอันนี้คือน้ำ redstone เหรอ อ่าฮะ เครื่องนี้คือต้องใช้ไฟฟ้าด้วยถ้าไม่มีไฟฟ้ามันก็จะผลิตไม่ได้ เอ้าก็ได้นี่ไม่ต้องหลอดเต็มก็ได้เอาโอเคต่อ วิธีการ craft คือได้แล้วเย่เรามี jetpack แล้วทุกคน มันคือ jetpack นะ ใส่ยังไงใส่แบบนี้ปุ๊บแน่นอนฮะทุกคนเรายังบินไม่ได้ นี่เห็นข้อความตรงนี้นะเนี่ย jetpack mode อะไรเนี่ยมันเป็นโหมดมันมีโหมดอยู่คือเรายังบินไม่ได้สาเหตุที่เรายังบินไม่ได้ก็คือทุกคนเห็นไหมมันยัง no gas storage ซึ่งมันไม่มีแก๊ส ใช่ฮะมันใช้แก๊ส มี generator อะไรที่มันชาร์จ jetpack ได้ไหมนี่อะไร electrolytic separator
Okay.
อ่าฮะโอเคเราลองดูนะมันใช้ redstone กับเหล็ก เหล็กเราอยู่กล่องไหนเอาก็อยู่ในตัวนี่หว่าโอเค redstone กับเหล็ก 1 2 3 4 5 6 7เราใส่น้ำ redstone ไปเยอะๆเลย
5 minutes later.
craft เลยมันเรียกว่า infused alloy โอเค อร่อย ขาดอะไรขาดอันนี้ขาดกดบวกกดมาขาด redstone redstone หมด redstone หมด ตายหาแล้วผมเอาไปขยำเป็นน้ำโอ้นี่ไง มีที่มันแบบ ขุดแล้วมีไหม โอ้ยนี่ไงโอ้มาเก็บ <laughs> โอเคโอเคอย่างน้อยไม่พายเราเสียเวลานะ เรามา craft กันต่อกับสิ่งที่เรียกว่า electrolytic separator โอเคครับมันออกมา แล้วมัน ขอมาวางใกล้ๆกันก่อน ปุ๊บ ใช้ไฟอีกแล้ว แล้วยังไงใช้ไฟก็เนี่ยเราก็ต่อท่อมาสิปุ๊บ
Okay.
ชาร์จแล้วนี่ไงโอ้สุดยอดเลย เราใส่ jetpack เข้าไป
Nope.
ไม่ชาร์จ มันใส่ได้อะเนี่ยเห็นไหมใส่ตรงไฟเหรอใส่ตรงนี้ เนี่ยมันใส่ได้อะ ใส่ได้ก็คือแสดงว่ามันจะต้องชาร์จได้ดิถ้ามันใส่ช่องได้ใช่ไหมเนี่ยถ้าเนี้ยฟังเสียงดิผมกดแล้วนะเนี่ยอันนี้ด้วย ไม่ได้แต่อันนี้ใส่ได้อันนี้ใส่ได้ นี่อะไร empty empty ว่างเปล่า empty ไฟฟ้าเต็มแล้วแล้วอันนี้คือช่องอะไรอะ ลาวาเหรอ
Nope.
ถังไม่ได้น้ำเหรอ ลองน้ำที่ เฮ้ยน้ำได้ปะทุกคน เฮ้ยอะไรอะขึ้นแล้ว jetpack ขึ้นไหมไม่ขึ้นมันคืออะไรออกซิเจน ไฮโดรเจน อ๋อนี่ไงคือมัน no gas ใช่ไหมเราต้องเอาไปใช้กับแก๊สสิ เอ้ยนี่ไง ขึ้นแล้ว อันนี้คือไฮโดรเจน คือไฮโดรเจนมันคือแก๊สนะทุกคน แก๊สไฮโดรเจน เฮ้ยนี่ไงขึ้นแล้ว โอ้ดูดไฟเราอย่างมหาศาล แล้วก็ดูดน้ำเราด้วย เฮ้ยเราต้องตักน้ำมาเยอะๆตัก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 อะตักเพลินไปหน่อย ตักเร็วไปหน่อย โอเค ใส่น้ำเยอะๆ ใส่เข้าไปเยอะๆ ใส่เข้าไปเยอะๆ เอาแบบเยอะๆ เอาแบบเต็มถัง มันมีเครื่องอะไรที่มันแบบเอาน้ำมาใส่แบบ ต่อท่อมาเงี้ยมีไหม น่าจะมีนะ แต่ผมไม่รู้แค่นั้นเอง ช่างมันก่อน ช่างเรื่องนั้นไปก่อน นะ ตอนนี้ของเต็มตัวแล้ว ฝากให้หมด ใน stone ฝากไว้ก่อน ตักน้ำไป ผมตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้ผมตื่นเต้นในการที่ผมจะบินได้ ใส่น้ำเข้าไป กดออกมา ใส่น้ำเข้าไป กดออกมา ใส่น้ำใส่ให้เต็มแท้งไปเลย โอ้ ไฟฟ้าเราชาร์จไม่ทันน่ะ เครื่องนี้ใช้ไฟอยู่ปะ เครื่องนี้ก็ไม่ใช้แล้วอ่ะ คือเครื่องผลิตไฟจาก generator นี่มัน โอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคน ลาวาเราก็ เอ๊ะ ผมมีไอ้นี่แล้ว ทุกคนผมทำไว้ในเบื้องหลังนั่นก็คือ Fire Essence โอ้ยโอ้ยเสียงเนอร์ <laughs> Fire Essence นี่ มัน craft ยังไงนะ เอามาเป็นน้ำอ่ะ มา โอ้เยอะเกิน โอ้ย ตัวเต็ม โอเค เราใส่เยอะๆ เราใส่ลาวาไปเยอะๆเลย ตรงไหนนะ นี่ Heat Generator มันคือลาวา ใส่เข้าไปเยอะๆ ไฟผลิตค้าง มันไม่ได้ค้างนะทุกคน คือมันถูกดูดออกนี่ไง มาใส่อันนี้ อันนี้ก็เหมือนทำท่าจะขึ้น แต่ก็ขึ้นไม่ไหว อันนี้ก็กำลังชาร์จอย่าง รวดเร็ว ไฮโดรเจนเรา โอ้โห ดูดิ คือ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ที่มันกระพริบคือมันกำลังขึ้นแล้วมันกำลังถูกไอ้นี่ดูดเนี่ย ถ้าเราเอาออก ไฮโดรเจนก็กำลังเพิ่ม ไฮโดรเจนเกิดจากเอาน้ำกับไฟฟ้ามา ทำอะไรกันสักอย่างนี่แหละ มั้ง ไอน้ำเหรอ ก็ถูกแล้วอ่ะ ก็ไฮโดรเจนอ่ะ <laughs> อย่างน้อยมันก็ขึ้นแล้วอ่ะ เราใส่เข้าไปใหม่ ถูกดูด ไอเนี่ยมันคือออกซิเจน ผมเดาว่าผมเคยเล่น mod มานะ ผมเดาว่าถ้ามันเต็มเนี่ย มันก็จะเต็ม ใช่ครับคำตอบง่ายมาก ใช่ มันเต็ม ทีนี้มันเต็มอ่ะ มันจะไม่ทำงานไงนึกออกด้วยความที่ถังมันเต็ม ออกซิเจนเต็มอ่ะ ไอเครื่องนี้ก็จะไม่ทำงาน เราต้องเอาออกซิเจนออก เหมือนใช้กระจกในการมาค้าเป็นท่อกระจกอ่ะ เฮ้ย ลองว่ะ ทุกคน น่าสนใจ น่าสนใจอะไรบางอย่างอีกแล้ว เอาทูบออกมากดบวก 8 อัน ลองดู ดูดออกโดยการ แบบนี้ ว่ายังไง ออกซิเจนขึ้นแล้ว 25 26 27 อ่ะ ตรงนี้หมดหลอดละ ตัวนี้ก็กำลังชาร์จอย่างช้าๆ อ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่หน่อยนึง วิธีการบินคือ วู้ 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 กด spacebar ทีเดียว กด spacebar ค้าง เย้ทุกคนเราบินได้แล้ว เอ้ามันไม่บินค้างเหรอ งี้เหรอ ผมต้องกด spacebar งี้เหรอ อ๋อนี่ไงทุกคนเห็นซ้ายล่างไหม มันมีตัวเลขบอกอยู่ว่านะเห็นปะนั่นนะถ้าเรากดอันนี้ผมปล่อย spacebar นะถ้าผมกดตัวเลขลด ใช่ตัวเลขลด
Okay.
โอ้ยจะตายแต่ jetpack มันควรที่จะ ค้างสิ jetpack mode นี่ไงมันเปลี่ยนโหมดไงอะกด jetpack เปลี่ยนโหมดไง control
A few moments later.
โอเคทุกคน ผมรู้ละ ว่ามันกดปุ่มไหน มันกดตัว G ทุกคน regular ทุกคนสังเกตตรงเนี่ยคำนี้ไว้นั่นน่ะเนี่ย regular เนี่ย ผมกดตัว G ครั้งหนึ่งปึ้งเป็น hover ซึ่งไอ้โหมด hover เนี่ยนี่ดูเห็นไหมมันค้างแล้วทุกคนผมยืนค้างแล้วแต่เห็นตัวเลขไหมตัวเลขมันก็ลดลงเรื่อยๆนะถึงผมจะปล่อยมือจาก space bar แล้วก็เถอะ
Okay.
กด shift เพื่อลงนะ แต่ถ้าเรา disable นี่คือปิดทุกอย่างเนี่ยผมกด space bar แล้วก็ยังอันนี้อยู่ ก็ยังไม่บินนะกดตัว G เป็น regular ปกติ คือปกติคือแบบนี้ space bar ค้างไว้แล้วมันก็จะร่วง แต่ถ้าเราเป็นโหมด hover ปึ๊กก็คือมันจะค้าง แต่มันก็จะไอเนี้ยก็จะลดตลอดนะ แต่เราก็บินได้โอ้ช้าจัง โอ้ทำไมช้าจังอ่ะ โอ้อืดมากทุกคน อืดมาก มันมีทำให้มันเร็วกว่านี้ไหมแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งที่ชาร์จเร็วกว่านี้กับไอ้เครื่องเนี้ยเดี๋ยวผมไปหาทำในเบื้องหลังเอาแล้วกันว่าผมควรจะทำยังไงนะกับการที่ทำให้ชาร์จแบบรวดเร็วโอเคทุกคนใดๆก็ตามวันนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรผมก็ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ฝากกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเย่เรามี Jetpack แล้ว